ซ่อมทีวีจอแบนครับ เปลี่ยนอะไหล่ออกไปแล้วครับ3ตัวครับนี่ ตัวใหญ่ ตัวซี่ตัวหนึ่ง ช็อตแตก ใหญ่อีกตัวหนึ่งไม่มีอะไรครับพรุ่งนี้จะไปซื้ออะไรครับจะไปหาอะไรตัวนี้ครับ ตัวนี้ปกติมันจะตัวเท่านี้แหละแต่ไม่มี ไซส์นี้ มีแต่ไซส์ใหญ่ ตัวนี้มาดัดแปลงเอา พรุ่งนี้ก็จะไปซื้อตัวนี้ ปกติมันจะขาดช็อต1 2 3 4ตัวกับตัวนี้ครับ มารอลุ้นกันครับ ภาพไม่มี มีแต่เสียง มารอลุ้นกันต่อไป